สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสองคลัสเตอร์แพร่กระจายติดหลายที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีว่ากลายเป็นจังหวัดหนึ่งในสิบจังหวัดที่มีผู้ติดมากที่สุดในประเทศหลังจากเกิดคลัสเตอร์นักเรียนและคลัสเตอร์สถานบันเทิงเปิดเกินเวลาแอบขายเครื่องดื่มในร้านโดยวันนี้พบผู้ติดรายใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบสองรายมีกลุ่มเสี่ยงกว่า สองพัน รายเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมที่สิบจังหวัดอุบลราชธานีได้นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานตรวจคัดกรองเชิงรุกด้วยระบบ เอ ที เค สามรอบที่สองหลังเกิดคลัสเตอร์ติดในกลุ่มนักเรียนครูบุคลากรในโรงเรียนในตัวอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอรอบนอกติดเพิ่มโดยตัวเลขล่าสุดมีนักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษาในอำเภอเมืองติดจากคลัสเตอร์รถตู้รับส่งนักเรียนห้าสิบเก้ารายต่างอำเภอติดจากผู้ปกครองแล้วแพร่สู่เพื่อนในห้องเรียนอีกสองร้อยสามคนมีเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกร่วม สองพัน คนโดยโรงเรียนสั่งปิดการเรียนแบบออนไซน์ให้เรียนออนไลน์แล้วเจ็ดโรงและยังมีคลัสเตอร์สถานบันเทิงที่เปิดหน้าร้านเป็นร้านขายอาหารอีกหกแห่งมีผู้ติดแล้วสองร้อยสิบเอ็ดคนกลุ่มเสี่ยงอีกสองร้อยห้าสิบหกคนและถูกจับฐานจำหน่ายเครื่องดื่มให้ลูกค้าดื่มในร้านหนึ่งแห่งทำให้ขณะนี้จังหวัดมีผู้ติดสะสมแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คนและกลับมาติดอันดับหนึ่งในสิบจังหวัดที่พบผู้ติดโควิด สิบเก้า มากที่สุดในประเทศต่อเนื่องเป็นวันที่สองโดยวันนี้ยอดผู้ติดสะสมหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเป็นการติดภายในพื้นที่สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ